สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่ก็จะมาแนะนำวิธีการล้างแอร์ด้วยสเปรย์โฟมล้างแผงคอยล์เย็นแอร์นะคะ ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเลยค่ะ คุณสมบัติของโฟมล้างแอร์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ เชื้อราแบคทีเรียได้ถึง 99.99% เลยค่ะ ป้องกันปัญหาโรคภูมิแพ้นะคะ กำจัดสิ่งอุดตัน แล้วก็ยังช่วยประหยัดพลังงานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแผงคอยล์เย็นของเรานะคะ อุดตันใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ค่าไฟของเรามากกว่าปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ สดชื่นมากๆเลยค่ะ เขย่าขวดสเปรย์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็พ่นสเปรย์โฟมให้ทั่วแผงคอยล์เย็นนะคะ จนโฟมจมละลายเข้าไปตามซอกนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ จนโฟมแห้ง หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดตะแกรงกรองอากาศเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แห้งแล้วใช่ไหมคะ ก็นำมาใส่เข้าที่เดิมนะคะ แล้วก็ปิดฝาครอบแอร์นะคะ คราบสกปรกนะคะ ก็จะไหลออกทางท่อน้ำทิ้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการเปิดแอร์นะคะ โดยปรับลมแรงสุดนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ล้างแอร์ด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ ด้วยงบหลักสิบนะคะ ก็กระป๋องนี้นะคะ ก็อยู่ที่ราคาประมาณแค่ 50 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวลี่จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แต่ลี่อยากจะขอแนะนำนะคะ อันนี้ก็คือการใช้งานครั้งแรกของลี่นะคะ ลี่อยากจะขอบอกว่าลี่ประทับใจนะคะ ในส่วนของเรื่องของกลิ่นนะคะพอใช้แล้วเนี่ย โอ้โห กลิ่นเขาหอมสดชื่นมากๆนะคะ อันนี้ประทับใจมากๆเลยนะคะ แล้วคุณสมบัติของ กระป๋องนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าช่วยฆ่าเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็พวกเชื้อรานะ แต่ลี่อยากจะบอกว่าลี่จะให้ดูคลิปนะคะ ที่แอร์ของลี่นะคะ ก่อนล้างนะคะ คือทุกคนมันสกปรกมากๆนะคะ ลี่ไม่ได้ล้างแอร์มานานมากนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านหลายเดือนด้วยนะคะทุกคน แล้วฝุ่น PM 2.5 มันก็เยอะ แล้วลี่ก็ยังไม่มีเวลาที่จะเรียกช่างเข้ามานะทุกคน ลี่ก็เลยเอาสเปรย์ตัวนี้มาแก้ขัดไปก่อน เคยสั่งซื้อไว้นานแล้วทุกคน แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพความสกปรกท้ายคลิปนะทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่าลี่ก็เจอปัญหานะคะ ก็คือพอลี่ทำไปเนี่ย ลี่ไม่ได้ ฉีดเฉพาะไอ้ตรงแผงคอยล์เย็นเท่านั้นนะ ลี่ยังเอาไปฉีดตรงที่มันเป็นซอกข้างในแบบเหมือนเป็นแกนดำๆอ่ะ แล้วคือเราก็ไม่รู้อะนะว่ามันคืออะไรอะ แต่ลี่ก็คือเห็นมันสกปรกมากก็เลยฉีดนะ แล้วปรากฏว่ามันก็มีน้ำไหลหยดย้อยมา <laughs> นะ มันก็เลยทำให้เรานะคะ ต้อง เอาผ้าค่ะมาปูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าแทบจะเป็นช่างล้างแอร์แล้วนะคะทุกคน <laughs> เพียงแต่ขาดไอ้เครื่องอัดฉีดน้ำเท่านั้นเองนะ ลี่อยากจะแนะนำว่ายังไงเราก็ควรที่จะล้างแอร์นะคะ ปีละ2ครั้งหรือ6เดือนครั้งนะคะ เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 มันเยอะมากนะคะ ไอ้เจ้ากระป๋องนี้นะคะ ก็เป็นตัวช่วยนะคะ ช่วยเสริมนะคะ ทำให้มันแบบมีความรู้สึกว่าหายใจแล้วสดชื่นขึ้นนะทุกคน ฆ่าเชื้อโรคอะเนาะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ